เงงงางระฆังวังเวงมา สาธุชนเจ้าข้า ได้ยินระฆังหรือเปล่า ระฆังเสียงเย็น พระธรรมแผ่เห็นเป็นร่มเงา ปุถุชนที่ร้อนเรา ก็ยังคงเรา คงร้อน เงงงางระฆังวังเวงลอย เหมือนไล่ความสามถอย ที่คอยผลาญใจคนกร่อน วัดวาเหงาไป เพราะคนห่างไกลเหมือนตัดรอน เสียงสวดโหยโรยอ่อน หนุ่มสาวง่วงนอนไม่อยากฟัง มีแต่คนแก่ตั้งใจแน่นิ่งสดับ ซึ่งพระธรรมสงบระงับ ดับเพลิงโลกีพ่ายพัง สืบการต่อไป คิดแล้วหัวใจช่างหนาวจัง หนุ่มๆ สาวๆ รุ่นหลัง จะมีใครฟังพระเทศน์กันเล่า เงงงางระฆังวังเวงมา สาธุชนเจ้าข้า ได้ยินระฆังหรือเปล่า ระฆังเสียงเย็น พระธรรมแผ่เห็นเป็นร่มเงา พริ้วแผ่วมาเบาๆ เสียงพระคุณเจ้าท่านสวดมนต์
ใครเลี้ยงหมาเนี่ยนะรักมันมากเอามากอดมาหอมเอามานอนกับที่นอนผัวไปนอนข้างล่างไปหมานอนข้างบน รักหมามากกว่าผัวนะบางคน นะโดยไม่สนใจจะดีลูกเต้าไม่เอาแล้ว ฉันจะอยู่กับหมาจำไว้ท่าน รักษาตัวให้ดี อย่าตายก่อนหมานะท่านถ้าตายก่อนหมาท่านกลับมาเป็นเห็บเป็นหมัดอยู่กับมัน และถ้ามันตายไปแล้วเป็นตัวสุดท้ายท่านถ้าใจอย่างนี้นะท่านนะเป็นตัวสุดท้าย ยังไงท่านก็ไปไม่พ้นแล้วเพราะหมามาเลี้ยงตัวไม่ได้และ ถ้าท่านทำไม่ดีต่อคนไว้นะท่านหมาตัวนี้ คนในบ้านเกลียดพอตายไปแล้วเนี่ยเขาไม่เลี้ยงนะท่าน เลี้ยงหมาเนี่ยอย่าให้คนเดือดร้อนท่าน อย่าให้เชิดชูมันมากนัก เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านเข้าใจว่าการเจริญเมตตานั้นดีแต่ในขอบเขตที่พอเหมาะ แต่ว่าบุญนี้ก็ได้จากการเจริญเมตตาแก้ปัญหาชีวิตท่าน ชีวิตของคนบางคนมีปัญหาเอ๊ะทำอะไรมันขัดไปหมด มันติดขัดไปหมดท่านทำไงจะให้มันทะลุทะลวงเขาบอกทำบุญซะหน่อย ทำบุญซะหน่อยบางคนปัญหาชีวิตเกิดเพราะอายุสั้นเอาทำบุญปล่อยสัตว์ไปท่าน ไม่มีอะไรก็เอาปลามาปล่อยที่นี่ท่าน ปลาช่อนเอามาปล่อยที่ท่าน เอามาปล่อยที่นี่ท่าน ไม่มีใคร เอาไปกินแล้วท่าน เพราะพระวัดคงขุดนี่เขาไม่เหมือนวัดโน้นทางอยุธยาทางอะไร นะน้ำท่วมมากๆพอน้ำใสๆปลาสวายเยอะ ช็อตมันซะเลยท่าน เอาไปช็อตมันทำไมช็อตตัวเองก็ตายสิท่าน ไหลกลับแล้วท่าน ดูเถอะฝ่าจะได้เงินโยมนะท่าน มันเมื่อยเหมือนกันนะ แต่ไม่เอาฟรีๆท่านถึงทอดผ้าป่าเลี้ยงกันแล้วก็ไปมันก็ใช้ได้ท่านแต่ว่านี่ทำให้เรารู้จักพระศาสนาดีขึ้น โยมก็ถามว่าท่าน อ่านข่าวพระช็อตปลาหรือเปล่าจังหวัดท่านเลยนะบอกอ่านจ้ะ ถ้าว่าพระช็อตปลาเนี่ยบาปไหมบอกว่าฉันไม่ตอบว่าบาปไหมแต่อยากจะเขาบอกว่าไอ้พระบ้า ปลากระป๋องตั้งเยอะไม่ฉันไม่ต้องไปช็อตเลย เปิดแป๊กฉันได้เลยจะยำจะต้มนะยำก็ยำให้มัน อย่าไปใส่หัวหอมใหญ่นะท่านนะกินยากหอมแดงหอมแดง ซอยพริกขี้หนูเขียวๆโรยให้มันละเอียดละเอียดหน่อยนะท่านนะ สีแดงอย่าไปลมเผ็ด แล้วพริกขี้หนูสีแดงมันไม่มีกลิ่นพริกหนูอะไรสีเขียวๆมันจะมีกลิ่นหอมๆนั่นแหละ แล้วก็เวลายำก็ใช้มือขยำให้มันละเอียดละเอียดท่าน อย่าไปใช้ช้อนมันไม่เข้าเนื้อ เทน้ำมันทิ้งซะไอ้น้ำแดงๆซอสนะเวลายำปลากระป๋องนี่สอนให้นะ สอนให้หรือเอามาต้มข่าก็ดีท่าน อย่าให้กะทิมันนัก ใช่ไหม แล้วมันก็ไม่ต้องไประวังก้างเพราะปลากระป๋องก้างมันเปื่อย ก็บอกไอ้พระทะลึ่ง ก็น้ำมันทรงท่านมันใสใช่ไหมล่ะปลาสวายมันก็เห็นตัว คงไม่ใช่ตัวแรกหรอกไปเจอปลาผีปลาเจ้าเขาท่าน อ๋อ ไอ้ที่ให้กินไม่กิน จะแดกไอ้ที่ไม่น่าจะแดกปลามันคงด่านะอย่าอยู่เลยมึง นะพระแบบนี้ มันก็เลยหลอกเอาท่าน หลอกไปหลอกมาก็เกิดประมาทไม่ใช่เรื่องความประมาทแล้วท่านผีมันลวงปึด เพราะนั้นปลาอย่าไปทำมันจะกินก็กินเป็นตัวตัวตกเอา นี่ไม่ได้แนะนำให้ท่านทำอะไรบัดตกเอาท่าน ตัวไหนมีเวรมีกรรมจะไปขึ้นสวรรค์ไม่เป็นไรแล้วถ้าตายวันนี้พรุ่งนี้จะใส่บาตรพระให้โครมรับรองได้ทุกทีท่าน แล้วปลามันไม่ทำอะไรท่านนะเพราะว่าเวลาท่านแกงแล้วเนี่ยท่านตักมาใส่บาตรเนี่ยวิญญาณมาตามมาพอเข้าปากพระมันบอกเอาจบกัน จะไปเล่นงานพระก็ไม่ได้เดี๋ยวพระท่านยถาสพีมก็หายกันไป ให้หัดเอาพระเป็นเกาะกำบังมั้งท่าน ปลาดุกปลาเด็กก็เหมือนกันหน้านี้หน้าหนาวหนาวก็แกงอ่อมใบยอก็มาสิท่านเอ้ย อาตมาเราอยากจะตายไปเนี่ยเขาได้แกงป่ามาให้ฉันเมื่อเพลนี้ หน้านี้มันต้องใบยอท่านแก้ปวดแก้เมื่อยใช่ไหมฮะ ยากะทิมันข้นนักแกงกะทิสดหั่นละเอียดละเอียดหน่อย คือถ้าทำอะไร ทำ อะไรห่อหมกไม่เป็นก็แกงอ่อมนั่นแหละคือห่อหมกแล้วท่าน ห่อหมกน้ำคือแกงอ่อม ง่ายๆอย่างนี้ สอนให้ใครเป็นแม่บ้านก็ไปทำให้นะให้ผัวกินซะนะไม่ต้องนึกถึงพระก็ได้ท่านว่าพระท่านอยากเหมือนกันแหละนะ กินให้สบายเถอะท่าน ตอนนี้ก็บอกไว้ท่านว่าจริงๆแล้วคือว่าบางทีเราก็แก้ปัญหาชีวิต นะธุรกิจมันไม่ค่อยดีมันฝืดๆขัดๆทำบุญบ้านมาที่บริษัททีมันไปได้นะท่านเพราะคนเราเนี่ยจะเจริญเนี่ยมันมีองค์ประกอบอยู่5ประการท่าน ความรู้ ความสามารถ โอกาส ผู้สนับสนุนบุญกุศล ความรู้ยังไงก็ต้องมีอันแรกเรียนเยอะๆท่านศึกษาเยอะๆดูโน่นดูนี่นะ ดูไปเยอะๆท่านอะไรเป็นความรู้หาไว้เยอะๆแล้วเตรียมอาชีพที่สองไว้สำรองชีวิตด้วยนะท่านนะ เพื่อเกษียณแล้วจะได้ทำอะไรกิน อาตมาก็มาปลูกต้นไม้ไว้เนี่ยปลูกต้นตาลไว้เดี๋ยวเห็นต้นตาลนะเขาปลูกต้นตาลทำไมเอ้าเห็นต้นตาลตรงนั้นไหม ท่านมองทางซ้ายมือ สมัยก่อนได้กินเขาท่าน เป็นเด็กวัดอดอยากตายอยากพอลูกตาลสุกล่วงตับนะ น้ำมันท่วมเนี่ยท่านเดือนเก้าครึ่งก็ท่วมแล้ว ถ้าลูกตาลตูมอะไรแล้วก็ท่าน รวด เด็กวัด 7-8 คนไปชกกันเอาไปขายในตลาดได้ลูกละสลึงท่าน แต่ลูกตาลนี่มันสุกเริ่มหน้าฝนมันจะสุกถ้าตึ๊บขึ้นมาแล้วก็กูไม่ฟังแล้วล่ะงูเงี้ยวเขี้ยวขอท่าน เดี๋ยวท่านไปอยุธยานะท่านนะอย่าลืมซื้อ ทุเรียนกวนนะ ไปซื้อทุเรียนกวนกินไส้ได้ทีเดียว สมัยก่อนอาตมาไปซื้อเหมือนกันท่าน พอซื้อทุเรียนกวนสมภารวัดสุทัศน์หลวงพ่อครับเดี๋ยวผมไป หน้าวัดบงคมบพิตรไปที่ร้านนะไปซื้ออะไรอ่ะทุเรียนกวน พม่ามันมาเขี่ยว่ากินขี้พม่า เขาว่างั้น ซื้อมาเป็นกระปุกกระปุกพอเปิดดูเหมือนว่ะ มันเหมือนเลยท่านนะ แล้วทำไมต้องไปซื้อกินก็ตอนเราเป็นเด็กอยู่แถวบ้านเนี้ยท่านมันไม่ใช่ทุเรียนกวนนะท่านนะมันเป็นแผ่นๆท่าน แล้วมาปิ้งไฟเข้าเอาชุบน้ำตาลเชื่อมครับน้ำตาลเคี่ยว เอาพริกกับเกลือทาเอาไม้เสียบอันละสลึงไม่ได้กินจริงๆท่านเดินเลียแผลบแผลบเค็มๆเผ็ดๆหวานๆกินเสร็จแล้วคืนไม่ได้มันบาดไส้ ต้องถมอะไรเม็ดมันทิ้ง ถ้าวันไหนมีสตางค์สักสลึงนึงก็พอจะได้นะพอจะได้สัก ห่อหนึ่งห่อพลาสติก เดี๋ยวนี้โตแล้วท่านซื้อมันเป็นกระปุกกระปุกกินแล้วมันชื่นใจเพิ่มวิตามินซีท่าน เพิ่มวิตามินซีแล้วหน้าตาจะผ่องใสใครเป็นฝ้าเยอะๆนะท่านนะ กินไอ้นี่อะไร ทุเรียนโกยาเยอะๆฝ้าหายท่าน นะถ้าฝ้าขึ้นหน้านะท่านนะไม่ต้องรักษาอื่นกินทุเรียนกวนเยอะๆแล้วมันจะระบายถ่ายท้องดี นะต้องรักษาฝ้าถ้าไม่รักษาจากฝ้ามันจะกลายเป็นเพดานท่านมันจะทะลุขึ้นไปบนเพดาน แล้วมันจะมีช่อฟ้าด้วยท่านนะ มันจะหน้าดำไปชะนีท่าน ก็นึก พอสมภารบอกว่ากินขี้พม่าเนี่ยชักกินไม่ลง วันหลังไปอ่านหนังสือท่านประวัติศาสตร์เกร็ดประวัติศาสตร์อ๋อ ไม่ใช่ขี้พม่าหรอกท่านตอนพระนเรศวรท่านชนช้างนะ พระนเรศวรท่านชนช้าง ก็ปรากฏว่าช้างศึกของพระองค์นั้น ถูกช้างมหาประชาแทงข้างล่างเอางาเสย ถอยหลังไม่เป็นกระบวนท่าน ถอยหลังไม่เป็นกระบวนเกือบจะเสียท่าถูกฟัน ปรากฏว่าช้างพระนเรศวรเนี่ย เอาเท้าไปยันกับตอไม้ตอนหนึ่งซึ่งเป็นตอไม้แห้งตายแล้ว ไฟมันไหม้กลางป่า ที่สนามรบ ก็เลยมีกำลังกลับงัด ช้างพระมหาประชาที่กำลังเมามันนั้น นะงัดจนเงยขึ้นเลยท่าน พระนเรศวรจึงฟันคอมหาประชาขาดคาคอช้าง ทรงระลึกถึงเหตุการณ์ว่าณวันนั้นมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเมื่อกลับไปวังแล้ว รับสั่งไปดูซิว่าช้างเราเนี่ย ได้เอาอะไรยันเท้าไว้ เขาไปพิสูจน์แล้วว่าประกอบเป็นตอพุทราป่ารับสั่งว่าตอไม้ตอนี้ทำให้เรารอดตายให้บ้านเมืองมีความสุขกู้อิสรภาพได้ รับสั่งให้เก็บเม็ดพุทราป่าบริเวณนั้นซึ่งเป็นลูกของมันเนี่ยเอามาปลูกท่าน เอามาปลูก นั่นมันจึงเต็มไปหมดเลยให้เห็นว่านี่คือความกตัญญู โยมก็เหมือนกันกินต้นอะไรต่ออะไรเนี่ยอย่าไปทิ้งเม็ดนะต่อไปไม่เอานะ เอางี้ที่มาเนี่ยนะพอกินอะไรนะอร่อยปุ๊บโอ้ยนี่อร่อย จิ้มดินไปท่านไปซื้อถุงดำๆมาท่านจิ้มจิ้ม แล้วไม่รู้จะไปไหนนะไปตามวัด ให้เป็นไม้รากแก้วท่าน ถ้าเป็นไม้รากแก้วนะท่านนะมันขึ้นสูงลำสูงอาตมาก็เดี๋ยวนี้ฉันอะไรอร่อยๆก็ไม่เนรคุณแล้วท่าน เอาเม็ดมันจิ้มไว้ จิ้มพอขึ้นก็มาวัดชัยภูมิบ้างเอาไปตามศาลาริมทาง เขียนจดหมายว่าใครที่เจอต้นไม้ต้นนี้กรุณาไปปลูกในที่สาธารณะ เงินในซองนี้100 บาทเป็นรางวัลท่านกรุณาดูแล ปลูกเพื่อนกหนูเด็กคนยากคนจนมันจะได้กินท่าน ซื้อขนุนมาต้นมาลูกในท่านโอ้โห นะ ต้มเม็ดขนุนให้ดีๆไอ้ที่เหลือปลูกมันบ้างนะเอารากแก้ว มันจะได้ไม่ตายท่าน แล้วเราปลูกแล้วเราก็ได้กินท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เริ่มปลูกต้นหมากรากไม้ท่าน ให้มันล้มครึ้มแล้วก็เอาโยมมานั่งกันจะได้เย็นๆใจถ้าเอาเต็นท์มากางโอ้โหตายร้อนตายนี่ท่านลองคิดดูต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ย เต็นท์กี่ชั้นนะท่านนับใบมันมีกี่ชั้น400 ชั้น แล้วยิ่งโยมนั่งนี่นะยิ่งร้อนนะมันยิ่งพ่นออกซิเจนมานะ ออกซิเจนให้โยมมันปอดดีจะได้ไม่เป็นมะเร็งที่ปอด นี่ก็ขอบอกท่านทั้งหลายว่าความรู้ต้องมีความสามารถทำอะไรให้มันเก่งๆไว้ โอกาสแสวงหาไว้ท่าน ผู้สนับสนุนมีไมตรีจิตมิตรสัมพันธ์กันไว้นะท่าน ทำอะไรก็สำเร็จหมดบุญกุศลถ้ามันตันจริงๆทำบุญเดี๋ยวมันหาย เพราะฉะนั้นเรื่องที่มาของบุญแก้ปัญหาชีวิตรักษาไมตรีจิตมิตรสัมพันธ์ ที่เรารู้จักกันเนี่ย ที่ท่านมาเนี่ยท่าน คนบ้านอาตมาก็ไปบอกใช่ไหมท่านนี่ตำรวจก็มาแรกอารัธนาศีลเองนะ ท่านทองอินเนี่ยนะฮะทองอินใช่ไหม ไหนทองอินอยู่ไหนล่ะ ยกมือสิโยมทองอินอ่ะ โอ้ขาวขาวโจ๊ะใช่ไหมฟันนะ โอ้โห อุตส่าห์มานะอ้าวว่าตามข้าพเจ้าโอ้โห นี่แกจะปฏิวัติหรือจะนำสวดมนต์ไว้เนี่ยอาตมานึกนะ จนเด็กว่าไม่ทันนะพี่ทองอินนะแต่หลังก็ อิมินาทิ้งช่วงหน่อยนะพี่ก็อายุมากแล้วอย่าเร่งมากนะ เดี๋ยวจะตายคาไมค์ซะท่าน แล้วก็อุตส่าห์มาเป็นทายกให้นะอาราธนาศีลอาราธนาธรรมนะเนี่ยคนรู้มันดีไงท่าน ถ้าไม่มีใครอาราธนาธรรมพระเทศไม่ได้นะเพราะฉะนั้นท่านท่องไว้อาราธนาศีลอาราธนาธรรมถวายสังฆทานเนี่ยเป็นชาวพุทธท่องให้ได้ทุกคนท่านพอไม่มีใครปุ๊บจับไมค์เลยท่านเอาเลยท่าน ช่วยพระหน่อยช่วยพระหน่อย หัดศึกษาเรื่องพระไปบ้าง แต่ท่านก็มากันท่านรักษาไมตรีจิตไมตรีจิตในการอื่นเขารักษากันเมื่อ 2-3 วันนี้เมื่อวานนี้ก็มา ทูตประเทศต่างๆก็เข้าไปถวายพระพรในหลวง ทุกประเทศที่มีสัมพันธไมตรีประเทศไทยนะพระเจ้าอยู่หัวท่านก็รับสัมพันธไมตรี ในการที่เราสัมพันธไมตรีโดยการที่ท่านมาทำบุญเนี่ยที่ท่านมาร่วมทอดพระป่ากันเนี่ย เป็นการรักษาสัมพันธไมตรีบนวิถีบุญท่าน แล้วมันจะยืนยาว เหมือนตอนที่พระอินทร์ท่านเป็นมนุษย์เนี่ยท่าน ชื่อมัคคมานพ ทำความดีคนเดียวไปก่อน เมื่อเขายังไม่รู้ดีเราก็ทำความดีคนเดียวไปก่อน ทำไปทำมาเสร็จแล้วเอาไอ้คนที่มันนินทา เอากวาดถนนมัน ทางมันไม่ดีก็กวาดเดี๋ยวเด็กมันเดินเหยียบขี้หมาบ้าง เดินเหยียบหนามบ้างท่านก็ทำท่านมคมานพเขาก็ทำไปทำมาใหม่ๆคนก็อิจฉานินทานินทาไปนินทามาเอ๊ะลูกหลานเรามีความสุขแฮะ ลูกหลานเราเดินสบายนั่งตรงไหนก็ได้เอาเพื่อลูกหลานเราก็ทำร่วมกัน เกิดเป็นตระกูล32ครอบครัววันว่างเมื่อไรทำประโยชน์ เดินผ่านไปทางไหนนะฮะ ที่มันเกะกะลุงลังทำประโยชน์ไป จนกลายเป็น32คน33ครอบครัว จนกระทั่งในอำเภออิจฉา ว่าทำประโยชน์เกินหน้า ไปฟ้องพระราชาหาว่ามัคคมานพกับเพื่อนรวมตัวกันน่าจะอีกหน่อยถ้ามันใหญ่ขึ้นจะเป็นกบฏ พระราชาสั่งจับ สั่งจับ สอบสวนไปก็ยืนยันว่าทำประโยชน์พระราชาเชื่อในอำเภอ ให้ประหารชีวิตด้วยพิธีพิเศษ คือเอามัดกระตอเขา32หลัก ฆ่าเฉพาะผู้ชายท่าน แล้วใส่ช้างทั้งโขลงเข้าไปเหยียบ มัคคมานพบอกพวกเราไม่มีความผิด เจริญเมตตาในพระราชาเจริญเมตตาในช้าง พอเข้าเขตจะเหยียบช้างมันไม่เดินท่าน ทุกคนไม่มีอาการหวาดกลัวนิ่งเงียบนั่งหลับตานิ่ง ถ้าลองคิดดูสิสัตว์เนี่ยมันแปลกถ้าท่านนั่งหลับตามันไม่ทำนะ อาตมาเป็นเด็กวัดเนี่ยนะพอหมามาท่านวิ่ง นะคนแก่บอกเอ้ยยืนเฉยเฉยนิ่งนิ่งไม่ต้องร้อง พอเรายืนปุ๊บ มันไม่กัดให้ท่านมันเห่าเห่าเดี๋ยวมันก็ไปท่าน นิ่งนานเท่าไหร่นะฮะมันก็ไปพอมันไปปุ๊บโดดน้ำโครมท่าน ลอยคอกลับวัด เอ้ามันคงกลัวคนละมั้งช้าง เอาเสื่อลำแพนคลุม เอาเสื่อลำแพนคลุมมันก็ไม่เหยียบท่าน มันไม่เหยียบที่ทำไงฮะพระราชาก็ถามมันทำไมไม่เหยียบ ก็เลยกลับมาฟื้นเรื่องใหม่อ๋อในอำเภออิจฉา เมื่อในอำเภออิจฉาก็ปลดในอำเภอตั้งให้มัคคมานพเป็นหัวหน้า จากนั้นก็บำเพ็ญสาธารณประโยชน์เรื่อยๆไป ตายไปแล้วเนี่ยท่านได้เกิดเป็นนะเมืองสวรรค์ชั้นที่มีความสุขที่สุดคือชั้นที่สอง เดิมชื่อชั้นอะไรไม่รู้แต่พอ32คน33คนนี้ไปเกิดแล้ว นะเทวดาทุกชั้นฟ้าเขาเรียกสวรรค์ชั้นนี้ว่าดาวดึงส์ หรือไปกำแพงเพชรจะเจอตำบลตำบลหนึ่งเรียกไตรตรึง ไตรตรึงมาจากคำว่าเตติงสะแปลว่า33เป็นภาษาสันสกฤตคำเรียกแปลว่าไตรตรึงหรือดาวดึงสา ถามว่าทำไมจึงไปเกิดบนดาวดึงส์เพราะนะการทำบุญแบบรักษาไมตรีจิตมิตรสัมพันธ์กัน เมื่อทำสิ่งอื่นได้นะ งานศพสวดบทแต่งไปได้นะท่านนี่เราบุญเท่านั้น เมื่อกินเลี้ยงกันได้สนุกสนานก็ได้บุญเราก็ต้องไปด้วยกันและจะมีมิตรสัมพันธ์กันอีกแบบหนึ่งที่เราอิ่มใจอุ่นใจ นั่นบุญเกิดจากการรักษาไมตรีจิตมิตรสัมพันธ์และสร้างสรรค์คุณประโยชน์ ต่อประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เด็กๆทั้งหลายเขาก็มานั่งรอรับบุญจากท่าน เนี่ยอาตมาก็เรียก ครูใหญ่ผอ.ว่าวันนี้ไม่ได้ทำบุญด้วยนะโยมนะ บอก ครูยินดีซึ่งถือว่าเป็นน้องๆเป็นนักเรียนรุ่นน้องท่านอยู่ใกล้ๆวัดเราไม่ได้ทำบุญด้วยนะวันนี้ แต่ว่าหลังจากปีใหม่แล้วมีบริษัทบริษัทหนึ่งเขาโทรศัพท์มาเมื่อวานท่านเจ้าคุณ น้ำท่วมทางบ้านนะจะเอาอะไรบ้างข้าวสารก็ให้มาแล้ว 300-400 ชุด ชุดใหญ่ๆก็แจกไปแล้ว บริษัทอื่นก็ให้มาเป็นพันๆชุดบอกสมภารว่าแจกโยมไปนะ เป็นหน้าที่ของหลวงพี่ ผมมีหน้าที่ส่งหลวงพี่มีหน้าที่แจก แล้วตอนน้ำท่วมให้อยู่กับวัดนั่งที่โบสถ์ ใครมาขอให้ให้หมด หมดแล้วบอก ส่วนที่อื่นเขาแจกก็แจกไป นะถ้าเขามาแจกเราหยุด ไปสัก 3-4 วัน แจกเป็นรายบุคคลไปมันจะมาจากไหนก็แล้วแต่เป็นคนเท่านั้น บริษัทนี้เขาก็บอกว่าเอาอะไร เอาอย่างนี้เอาสัก5โรงเรียนมีสัก 250,000 ผมมานั่งปลารภไปโรงเรียนหนึ่งโอ้ยโรงเรียนที่นี่เขาดีเขารักกันท่าน นะ10 นาทีเท่านั้นนะมา5โรงเรียนแป๊บเดียวกะว่าจะไปให้ที่อื่นบ้างนะท่านนะ ก็บอกอยากได้อะไรในเรื่องนี้ก็บอกมาในประมาณเงิน 50,000 บาท แล้วก็ขอคอมพิวเตอร์สักโรงเรียนละ2เครื่องต่างหากที่เขาใช้แล้วเนี่ย ของดีในบริษัทเนี่ยนะของใช้แล้วในบริษัทใหญ่ๆมันดีกว่าของใหม่ๆข้าราชการนะสเปคมันดีกว่า นี่ก็บอกไปอย่างนี้ท่าน เพราะชีวิตคนเราเกิดมาเนี่ยท่าน ต้องทำคุณประโยชน์ท่าน เพราะพระเจ้าอยู่หัวท่านสอนเราเสมอ สอนตรงไหนท่านอาตมาฟังเพลงในหลวง ชอบทุกเพลงท่าน แต่เพลงหนึ่งที่ฟังและอิ่มใจท่านเพลงแสงเทียน ในเพลงแสงเทียนนั้นในตรงหนึ่งนะพระองค์ได้พระนิพนธ์ว่าทำบุญทำทานกันไว้เถิดเกิดเป็นคน ไว้เตรียมผจญชีวิตใหม่เคยทำบุญทำคุณปางก่อนใด ขอบุญดลไปชีวิตหน้า ก็ตรงที่พระเจ้าตรัสใช่ไหมท่านเมื่อเกิดมาเป็นคนก็ควรทำบุญในหลวงท่านบอกทำบุญทำทานกันไว้เถิดเกิดเป็นคนโถเราเกิดมาเป็นคนนะท่าน ไว้เตรียมผจญชีวิตใหม่ชีวิตในวันใหม่ในชาติใหม่ เคยทำบุญทำคุณปางก่อนใดชาติที่แล้วแล้วแล้ววันที่แล้วแล้วแล้วปางก่อนคือชาติที่แล้ววันที่แล้ว ขอบุญดลไปชีวิตหน้า และวันนี้พวกเราได้มานั่งกันอย่างน่าชื่นตาบาน อิ่มเอมเปรมปรียิ้มแย้มแจ่มใสนี่เพราะเราเป็นคนมีบุญ บุญไม่ต้องรวยมากท่าน รวยมากแล้วอยู่เมืองไทยไม่ได้อย่ารวยท่าน ใช่ไหม อย่ารวยอาตมาเคยไปนู่นท่านไปอังกฤษไปสวิตเซอร์แลนด์ ตอนปี 40 นะท่านนะ 40 กับ 41 เคยไปอังกฤษกับสวิตเซอร์แลนด์ท่าน พอไปแล้วก็ผ่านไปในสวิตเซอร์แลนด์เขาบอกเนี่ยท่านบ้านคนไทย แล้วเขาเอ่ยชื่อเศรษฐีด้วยนะ และแต่ละคนที่เขาชี้ให้ดูนั่นคืออะไรรู้ไหมท่าน คือที่ล้มบนฟูก ขนเงินไปฝากในธนาคารต่างประเทศล่วงหน้า ใช้โค้ดรหัสที่โกงชาติบ้านเมืองของเราไปฝาก แต่ที่มาเขาอยู่กันอย่างไม่มีญาติเลย เพราะเขารู้ว่านี่ที่มาอยู่นี่เพราะอะไรและไม่มีธุรกิจในประเทศเขาเขาถือว่าหอบเงินประเทศตัวเองมาทิ้งที่นี่ ถ้าเป็นเช่นนี้จะเกิดมาเป็นคนทำไมท่าน และอย่าเรียกว่าเมืองฝรั่งมันดีนะท่านนะท่านจำว่าท่านไม่เคยไปเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวก็อย่าเรียกว่ามันดีท่าน ฝรั่งไม่มีการแบ่งปัน ไม่มีการแบ่งปันท่าน ทุกอย่างทุกคนต้องจ่ายเอง แต่พอคนไทยทำบุญในท่านอาหารเนี่ยเอื้อมไม่ถึงนะท่าน เอื้อมไม่ถึงและฝรั่ง อาหารฝรั่งกินไม่มีรสชาติ หลายปีที่แล้วไปอินเดีย กลับมาก็มานั่งรอที่สนามบินเมืองกาลกัตตา จะขึ้นเครื่องบิน ว่ามีชาวอินเดียคนหนึ่งมาไหว้หลวงพ่อ นะ จะกลับเมืองไทยนะ เป็นอินเดียพูดภาษาไทย บอกจะกลับเมืองไทยแล้วคุณล่ะผมก็จะกลับเมืองไทย แล้วคุณไปไหนมาเนี่ยผมไปเยี่ยมที่ผมประสูติมาครับ แหมมันประสูติใช่ไหมหมอเนี่ย ประสูติคือที่เกิดแบบสูติบัติของเรานั่นแหละ นะสูติบัติคือประสูติ หลวงพ่อ นะหลวงพ่อว่าอาหารอินเดียเนี่ยเป็นยังไงบ้าง บอกก็กินได้นะคุณ แต่ผมไม่ชอบ ผมเป็นคนอินเดีย แล้วไปอยู่เมืองไทย ไปขายหนังสือพิมพ์ตอนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจ ผมไม่ชอบอาหารอินเดีย หลวงพ่อสังเกตว่าคนอินเดียกินข้าวจานใหญ่ๆสังเกตดู แต่หลวงพ่อรู้ไหมทำไมเขาต้องกินมาก ไม่รู้ เพราะมันไม่อร่อย อาหารอินเดียไม่มี <coughs> รสชาติครบทุกรส เหมือนอาหารไทย ไม่มีเครื่องปรุงมากเหมือนอาหารไทย กินอิ่มแล้วไม่เคยมีความสุขมันรู้สึกหนักๆท้อง แต่หลวงพ่อ ผมเนี่ยชอบอาหารไทยทุกอย่างเลยกินแล้วมัน ถึงไม่อิ่มมันก็มีความสุขมันอร่อยทุกรสชาติเลย และชาตินี้นะฮะให้ผมไปอยู่ที่ไหนผมไม่เอาผมต้องกลับเมืองไทย เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายให้เข้าใจว่า เราทำประโยชน์ต่อประเทศชาติของเราเนี่ยชาติหน้าก็เกิดเป็นคนไทยอีกนะท่านนะ เรามาเกิดเป็นคนไทยอีกท่านมันจะมีอะไรอีกเยอะแยะ ไอ้ตำรวจข้างบ้านข้างสถานี ที่ ใกล้วัดสุทัศน์ท่านสำราญราษฎร์จับเขมรท่าน ไปจับเขมรแรงงานจับมาในวัดอะไรท่าน กำลังซ่อมโบสถ์ ไอ้เขมรก็กราบนะกราบตำรวจคุณตำรวจครับ อย่าส่งผมกลับเมืองเขมรเลยครับ ไอ้ตำรวจก็ขู่ทำไมไม่กลับต้องส่งกลับมาร้องไห้ ขอผมอยู่เมืองไทยนะครับเสียเท่าไหร่ก็ไม่ว่าหรอกครับ ไอ้ตำรวจมันก็ถามนี่ มึงทำไมอยากอยู่เมืองไทยนะโอ้โหคุณตำรวจ เมืองไทยนี่ดีครับ ไม่ต้องอะไรเลยครับผมอยู่เมืองไทยเนี่ยอย่าว่าแต่อย่างอื่นเลยครับแค่มะม่วงเนี่ยผมยังกินครบไม่ทุกอย่างเลยครับ เฉพาะมะม่วงเนี่ยนะใครเคยกินมะม่วงครบทุกอย่างไหมท่าน ทุกพันธุ์ไม่มีแล้วมะม่วงเมืองไทยอร่อยสุดท่าน เดี๋ยวพ่อยิ่งดีมะเดี๋ยวเวลาที่ท่าน เดือนหน้าท่านกินมะม่วงน้ำปลาหวาน มะม่วงอ่อนไอ้ที่มันร่วงๆเนี่ยเปรี้ยวเฉาะมาท่านกินน้ำปลาหวานมันอร่อยท่าน ถ้าไม่มีน้ำปลาหวานก็เอากะปิดิบๆเนี่ยคลุกน้ำตาลปี๊บครับท่าน หั่นหัวหอมใส่หน่อยนะท่านแล้วก็หั่นพริกแห้งใส่หน่อยโอ้โหท่านไอ้นี่อร่อยมาก อย่าไปเคี่ยวนะท่านนะพอกินไปแล้วเนี่ยว่าไอ้ตัวพยาธิมันจะชัยเหงือกถ้ามันจะคันยิบจับยิบจับ <laughs> มันจะคันนะท่านแล้วยิ่งติดข้างปากนะปากมันจะคันต้องเอามือถูเงี้ย นะแล้วเอาลิ้นเลียซ้ายขวามันจะอร่อยตลอดวันท่าน แล้วมันจะเหม็นปากทั้งวัน <laughs> นู่นแล้วมันจะมีมะม่วงเรื่อยไปท่านจนถึงเดือนห้าพอเดือน4เดือน5ท่านกินแล้วอย่าลืมกินอกร่อง มะม่วงอกร่องเป็นมะม่วงแก้ร้อนในท่าน แล้วอกร่องนี่อย่าไปกินข้าวเหนียวนะท่านนะ วิธีกินมะม่วงอกร่องนี่ท่านดูให้เป็นนะอกร่องที่ไม่มีจุดขี้มดอย่ากิน อกร่องอร่อยสุดนั้นนะต้องมีจุดขี้มดที่ทั้ง ขี้มดทั้งลูกท่าน นะเหมือนกระบนใบหน้าคนแก่หวานเจี๊ยบเชียวท่าน แล้วเวลากินอย่าปอกเปลือกนะ ให้เอาปากเนี่ย ดึงละ กัดตรงก้นก่อนท่าน แล้วก็ดึงเปลือกมันออกมาแล้วถุยทิ้งไปก่อน <laughs> อย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยๆเอาปากลูดท่านถ้าเอามีดฝานซังมันจะติดท่าน มันจะคันคอ เอาปากลูด แล้ววิธีกินมะม่วงอกร่องให้อร่อยท่านอย่านั่งพับเพียบกินท่านเดี๋ยวน้ำมันหยดลงเสื้อให้นั่งยองๆถกผ้าถุงมาไว้ที่นะวางขาซะก่อนท่าน และที่มันอร่อยที่สุดนะครับมันจะมีแต่น้ำท่านแล้วอร่อยที่สุดคืออีน้ำที่มันย้อยลงข้อศอกท่าน ปาดปาดมากินนี่มันจะพันมีรสเค็มหน่อยๆท่านแก้ร้อนใน <laughs> แก้ร้อนในดีเหลือเกิน อยู่เมืองไทยไปเถอะท่าน มีบุญนะฮะญาตินี้มีจนนะอีหนูไอ้หนูเหมือนกันเนี่ยลูกเด็กๆเนี่ย หนูจนเนี่ยอยู่เมืองไทยเถอะลูกขอให้ทำตัวให้ดีมากปู่ย่าตายายพี่ปานาเขาไม่รู้จักเราเลย แล้วเจอหนูนั่งจดกันงี้เรียบร้อยใช่ไหมลูกนะมันนั่งกันเรียบร้อยใช่ไหมท่านนะ ทั้งที่ข้างใต้เสือนะมดเยอะไปหมดท่าน แต่เด็กเขาก็นั่งกันเรียบร้อย ทำตัวให้ดีลูกอีกหน่อยก็จะมีคนเข้ามาดูแลเราและผลการเรียนให้ดี ถ้าเราทำดีอย่างนี้ถึงอยู่เมืองไทยยากดีมีจนเราก็มีคนใจบุญมาเกื้อกูล พระนายธรรมภาพจึงขออนุโมทนาต่อท่านทั้งหลาย ที่ สนใจเรื่องบุญและกุศล ก็ขอคุยกับท่าน เพียงเท่านี้เพราะว่ากับข้าวเขาเตรียมไว้แล้ว มีแกงป่า มีน้ำพริกมีปลาทูตัวใหญ่ๆนะท่านนะ มีสังขยา มีไฟทองโอ้ยนะน่าอร่อยอร่อยท่านนะท่าน ดีๆทั้งนั้นน่ะแต่พอดีตะกี้ผ่านไปเห็นหมามาเลียหม้อแผลบๆ ไม่เลียแล้วท่านพูดให้ท่านนะอารมณ์เสียอย่างนั้นแหละนะนี่ขออนุโมทนาอาท่านทั้งหลาย ก่อนจะถวายพระป่าในท้ายที่สุดนี้ก็จะขอประสาทพร นะ เหลือบมอง ไม่เคยแหล่มากขนาดนี้เลยนะ นี่เพื่อนโรงเรียนวัดแก้วสุวรรณนะ <coughs> รับพรกัน เหลือบมองนาฬิกา ไอ้หนูไอ้หนุ่มที่ยกบาตรลูกนี่ หนู ไอ้ที่ยกบาตรนะนี่ อุ้มบาตรพระปกติเขาไม่เอาบาตรไปเรี่ยไรหรอกท่าน คนเรี่ยไรด้วยบาตรเนี่ยคนไม่ฉลาด จะได้แต่เหรียญมาท่านเขาต้องใช้ธง เพราะธงคาบเหรียญไม่อยู่ท่าน นะแล้วธงนี่ดีอย่าง ถ้าใครไม่ใส่แล้วเอาโคนธงแทงสีข้าง สะกิดสะกิดเพราะมันแหลม แล้วถ้าสะกิดแล้วยังไม่หันมาก็จ้วงเต็มที่ท่านให้มันตายคาธงไป